ที่ 5 รอบเมืองค่ะ
5 ตำบลรอบเมืองส่งเข้าประกวดนะครับ
นางสาวทารีรัตน์สอนสุชนค่ะ อายุ 18 ปี 57 172 33 26 37 ค่ะ
ครับหมู่ที่ 5 ตำบลรอบเมืองส่งเข้าประกวดนะครับ นางสาวชรีรัตน์สอนสุขชนนะครับอายุ 18 ปี นะครับ รวมสับ33 26 37นะครับในชุดสีเขียว นะครับ เป็นสาวงามที่น่าจับตามองทั้งหมดเลยนะครับในวันนี้ นะครับเธอพกพาเอาความสวยงามมากันทุกคนเลย
ค่ะ ทุกคุ้มทุกหมู่นะคะที่ในปีนี้ล้วนแต่มีแต่ความสวยงามและก็น่ารัก
นะครับ ครับ คณะกรรมการกุมขมับแล้วนะครับ
ค่ะ
เรียนท่านประธานคณะกรรมการและแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวธารีรัตน์สอนสุชนกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยค่ะ หมู่ 5 รอบเมืองส่งเข้าประกวดค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันจะนำสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอหนองพอกนะคะ มาแนะนำค่ะ คือพระมหาเจดีย์ชัยมงคลค่ะ พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ตั้งอยู่บริเวณวัดผาน้ำทิพย์เทพประสิทธิ์วราราม ตำบลผาน้ำย้อย อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด มีระยะทางห่างจากตัวเมืองร้อยเอ็ดประมาณ 80 กิโลเมตร ซึ่งมีลักษณะเป็นมหาเจดีย์ที่วิจิตรพิสดาร ใช้ศิลปกรรมร่วมสมัยระหว่างภาคกลางและภาคอีสาน เป็นการผสมผสานระหว่างพระปฐมเจดีย์และพระธาตุพนมค่ะ ดำเนินการสร้างโดยพระอาจารย์ศรีมหาวิโล ซึ่งเป็นศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตค่ะ พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ออกแบบโดยกรมศิลปากร มีลักษณะเป็นสีขาว ตกแต่งลวดลายตระการตาด้วยสีทองเหลืองอร่าม ลายล้อมด้วยเจดีย์องค์เล็กทั้ง 8 ทิศค่ะ สร้างในเนื้อที่ 101 ไร่ กว้าง 101 เมตร ยาว 101 เมตร สูง 101 เมตรค่ะ และรวมกับยอดฉัตรทองคำเป็น 109 เมตร โดยยอดฉัตรทองคำใช้ทองคำหนักถึง 4,750 บาท หรือประมาณ 60 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ ภายในองค์พระมหาเจดีย์ราวกับอยู่บนวิมานแดนสวรรค์เลยล่ะค่ะ องค์พระมหาเจดีย์มีด้วยกันทั้งหมด 6 ชั้นค่ะ ซึ่งชั้นที่ 1 จารึกนามฐานาธิบดีต่างๆ ใช้เป็นห้องประชุมบำเพ็ญบุญ ชั้นที่ 2 ค่ะ ติดตั้งพระพุทธประวัติลวดลายไทยวิจิตรพิสดาร ชั้นที่ 3 จัดแสดงหุ่นรูปเหมือนคณาจารย์องค์สำคัญองค์ต่างๆ ไว้ในประเทศไทยถึง 101 องค์ค่ะ ส่วนชั้นที่ 4 จัดเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงวัดวาอาราม และสถานปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐาน ที่หลวงปู่ศรีเคยปฏิบัติธรรมมา และยังเป็นจุดชมวิวโดยรอบขององค์เจดีย์ด้วยค่ะ ส่วนชั้นที่ 5 มีลักษณะเป็นห้องโถงรูประฆังแปดเหลี่ยมค่ะ มีบันไดวนขึ้นสู่ชั้นที่ 6 ถึง 119 ขั้นเลยทีเดียวค่ะ ชั้นที่ 6 เป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอัฐิพระอรหันต์องค์สำคัญต่างๆ ไว้ค่ะ หากท่านผู้มีเกียรติท่านใดนะคะ ได้มีโอกาสไป กราบไหว้สักการะค่ะ ถือเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตทีเดียวเลยละค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กำลังใจเธอนะครับ มัคคุเทศก์ของอำเภอหนองพอก
อ๋อเยี่ยมจริงๆเลยนะคะ
นะครับยอดเยี่ยมจริงๆครับและสาวงามท่านต่อไป